คือคุณฟุกอะเป็น sheriff จริงๆ แล้วไปฆ่าใครอีกคนนึงไม่รู้ตายคู่เลยอะ
โอ้โหสั่งให้ผมไปฆ่าพี่เบสแต่แบบฆ่าใครก็ไม่รู้
ถ้าคนโดนใบ้อะเขาพิมพ์ก็ไม่ได้ครับพี่ฟุก อันนี้คือโป๊ะสุดๆ กดไมค์มาเลยพี่
ทำไม
เอาละครับผมและถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็น OPHTUS Falcon เลยนะครับ ผมใช้มานานกว่าแสนล้านปีแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ 33 กันไปเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนาน 10 ปี ประกอบด้วยช่างฝีมือดี ไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเล่นเกม ท่องเที่ยวทำงาน หรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุก ลุยเลย OPHTUS Falcon ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชา แนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม นายอำเภอ ผมบอกเลยว่าผมมาฆ่าคนได้
ไม่
ใช่เอา
ผมไม่เชื่อ
ผมรู้
แต่ผมทำได้ผมทำได้
คือผมนึกออกเลยเมื่อกี้ผมรู้เลยว่าใครเป็นเป็ด
และยินดีด้วยฮะพี่ฟุกคุณได้เป็นเป็ดนะ
ผมเชื่อคุณเอกมันไม่รู้คุณเอกผมขอใส่หูฟังก่อนผมไม่ได้ยินเสียงคุณเอก
คือผมรู้เลยว่าเมื่อกี้ปฏิกิริยาที่แบบว่าพูดก่อนที่จะเข้าเกมเมื่อกี้ผมรู้ได้เลย
เฮ้ยใครคุณเอกบอก
ด็อกเตอร์อาร์ม
เฮ้ย
ต้องเครื่องโปรเจคเตอร์ด้านขวาด้วยเฮ้ย
เป็นไงบอกแล้ว
เซนโคตรแรง
โอ้ my god
ผมบอกแล้ว
เหลือเชื่อ
เป็นหนึ่งคนก่อนเลยเป็ดอะการันตี
เหลืออีกหนึ่งเลย ผมให้โควต้าคุณเอกอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งใช่ไหมอีกหนึ่งนะผม
เราต้องนี่เราต้องทำไงดี
ผมว่า
มีคนโดนอมแน่เลย
หุ้ยสันนิษฐานโคตรคม
ดูออกเลยดูออกเลยถ้าคนมี
พี่เอกอีกคนนึงพี่อีกคนนึงพี่เอกจะเลือกพี่เบิร์ดหรือพี่เบสอีกคนนึง
อีกคนนึงน่าจะเป็นพี่เบส
ผมเป็นพี่เอกขมือบ
พี่เบส
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาจาน
ผมเป็นนายอำเภอครับพี่อาร์มแล้วพี่อาร์มเป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหเป็นโดโด้
โอ้โหแล้วผมโดนคุณเอกชักใยอะดิ
เอาชีต what the fuck
พี่เอก
ต้องมีคน
คือพี่กำลังยื้อเวลาตายหนูเหรอ คือหนูอะคืออยู่กับหนูหนึ่ง
มาก็โดนชักใยแล้วอะ
ทำไมบางคนถึงหันซ้ายบางคนถึงหันขวาเหรอ
คนหันซ้ายคือเป็นเป็ด
เอาหายแล้ว
มีคนหันขวาอยู่สองคนนะ
คือคุณฟุกอะเป็น sheriff จริงๆ แล้วไปฆ่าใครอีกคนนึงไม่รู้ตายคู่เลยอะ
โอ้โหสั่งให้ผมไปฆ่าพี่เบสแต่แบบฆ่าใครก็ไม่รู้ จำไม่ได้ด้วยซ้ำหน้าตีจริง
เชื่อพี่เต้
ก่อนล่างจะเห็นคนที่อยู่ในท้องนกกระทุ้งได้
เฮ้ยเอ้าเจ็บเลยอุ้ยพี่เอก
เอาน้องแพนได้โลใหม่
เอ้าเดี๋ยวผมโลใหม่นะเนี่ย
เอ้านี่ไง
เอ้า
แล้วถอดวิญญาณมันเดินไม่ได้ด้วยนะ
พี่อาร์มเป็นโดโด้ดิครับคุณเอก
พี่อาร์มตายพี่เอกเป็น
ครับ Canadian ฮะ ผมบอกเลยว่าผมมากรีดร้องเสียงดังแล้วพี่จะทำอะไรผมไปละ
อ๋อได้เลยได้เลย
ว่าแต่พี่เป็นอะไรหรอ
ตอนเองตายพี่ก็รู้ว่าเองเป็นอะไร
พี่เป็นอะไรอ่ะ แน่คิดนานนะด้วย คนอะไรคิดโลตัวเองมา
เขาตั้งใจจะเรียกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจพี่เบส
บอดี้การ์ดคุณน้ำก่อนเดี๋ยวโดนดิ
ผมอยู่เป็นเพื่อนพี่ก็ได้
ทุกคนมาเลยแต่ว่ามันต้องอยู่ในกลุ่มนี้แหละ
พวกเรากำลังสร้าง หอกายพันธุ์หรืออะไรสักอย่าง สกปรกไปหมดละอ่ะ
แน่
<laughs> พวกเราทำความสะอาดตู้เอเลี่ยนครับซึ่งตอนนี้ Area 51กำลังจะเผยข้อมูลออกมาแล้ว ผมติดตามเรื่องนี้พี่อามมีพิรุษนะผมว่า <laughs> พี่ พวกเราทำ quest พี่พยายามสังเกตผมอยู่หรือเปล่าเนี่ยผมว่าพี่เริ่มมีพิรุษละ
โอ้โห เอาล่ะตอนนี้ผมเจอศพน้องพีครับและ คาด
พี่เจมพูดถึงข้อสันนิษฐานเลย เอ้า
ทีมงานสติ๊กเลย
เดี๋ยวไม่แต่เมื่อกี้พี่เต้ก็อยู่กับเราแล้วพี่เต้เดินเลยไปแล้วพี่เต้ก็ตายอ่ะ
เต้โดนกินไป
อ๋อใช่เหรอ
คือพี่เอกเมื่อกี้เห็นพี่เอกเดินไปกับน้องพี่แล้วพี่ก็
ใช่
คือพี่ว่าไม่ใช่ไอเอฟอย่าเพิ่งคือพี่จะบอกได้เลยว่าพี่อาร์มอ่ะ
เอาง่ายๆผม
เล่น อยู่นานแล้วนานแสดงว่าเป็น
พี่เอกแต่ผมว่าพี่เป็น
ใช่ผมก็ว่า
ไม่ใช่พี่อย่าขอร้องไม่ต้อง
อยากให้โฟกัสที่ background ของพี่เอก background
ผมไม่เห็นจ่าทุกคนพี่เอกกำลังจะฆ่าผม
อย่าขอร้องอย่ามันใหญ่ไปมันใหญ่ไป มันใหญ่ไป
ผมบอกแล้ว
ต้องเล่น
พี่เอกเป็นทุกรอบเลย
มันใหญ่ไปมึงนี่มันใครจะโหวตกู
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เอกไม่
พี่เอกเป็นโดโด้ท้าดวล
กูอย่าโหวต
พี่เอกเป็นโดโด้พี่เอกเป็นโดโด้
ทันแล้ว
พี่ทำ
มันใหญ่ไป
แย่แล้วพวกเรากำลังโหวตให้โดโด้จบเกม
ไม่ได้โหวตพี่บุ๊คโหวต
ผมตะคลิป
ไม่ใช่ครับผมบริสุทธิ์
กูผิดอะไร
พี่เอกอย่ายิ้ม
พี่เอกเป็น
พี่เอกอย่ายิ้ม ไอพี่เอฟให้มันจบที่รุ่นเรา
โดนใคร
ดันไป
น้ำตา
พี่เอกโหวตพี่เอก
ตายครับ
เป็นพี่เอกเป็น
ไอ้แก้มึงก็มาใหญ่เกิน
พี่เอกเป็นโดโด้ท้าต่อย
พี่เอกเป็นโดโด้ท้าต่อยเลย
ถามจริง
ต่อยน้องพี่
ตาโจระเข้
เอ้ยขอบคุณจะต้องร็อกเลยนะครับ
ยิ้มยิ้มเลยยิ้ม
ผมเป็น
ไอเอฟผมไม่ได้เล่นเลย
ผมเนี่ยเป็นด้วยพี่เอกผมกำลังคิดอยู่ว่าเอาดีไหมนะ
เอ้ย เรื่อง มาละ ลง เอฟทำไรอ่ะ
ทำ quest ดิพี่
quest อะไร quest อะไรอยู่ตรงนี้
เปิดวาล์วน้ำสิพี่ผมงง
วาวอะไรมาอยู่เป็นเพื่อนพี่หน่อยนะป้าพี่กลัว
ได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขออ่าน role แป๊บพี่เป็น role แปลกๆด้วย
อุ้ยพี่เบิร์ดจะบอกข้อความลับ
เฮ้ยพี่เบิร์ดบอกผม
เฮ้ย
ไม่บอกละ
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนพี่
ได้ยินไกลเกินพี่ฟุ๊ก
ได้ยินเนาะได้ยิน
ได้ยินไกลมากเมื่อกี้
ถ้าโดนกินปุ๊บไปสั่นละครั้งอยู่ตรงไหนสั่นละครั้งอยู่ไหน
คุยอะไรอ่ะ
นี่ก็มีคนตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยมีคนเขาบอกไปหนึ่งคนมีคนเขาบอกไปหนึ่งคน
เฮ้ยอ้าวอะไร
ใครเขาบอกไปขวามืออ่ะ
พี่โบเต้
เฮ้ยเขาบอกหมอกสำหรับอันนั้น
พี่โบเต้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เต้กินพี่ฟุกไปแล้วพี่เต้กิน
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ไม่ใช่
ทำไมพี่เบสตาย
หายทุ่ง
พี่ฟุกทำไมพี่ โหวตตัวเองได้นะถ้าพี่อยากลอง skill wind walk แบบฆ่าเสร็จกด wind walk ดูแล้วก็โหวตแล้ว ผมก็ลองเหมือนพี่เลยแต่แบบไม่อุกอาจขนาดนี้นี่ยืนกันเป็น10พี่ฆ่าแล้วพี่หายตัวพี่ทำไมพี่ชาย
คือมัน auto หายตัวเหรอหรืออะไรพี่ฟุก
มันเป็น2ปุ่มพี่เต้คือกด spacebar เสร็จกด shift เลยแล้วตัวจะหายไปแบบว่องไวแล้วพี่ฟุก
เขาน่าจะโลกกันดูดิเขาไม่ตอบว่าอะไรเลยพี่ฟุก
โอเคก็แบบว่า
อธิบายหน่อย
ตอนนี้พี่ฟุกกำลังโวยวายแชทนะแชทแล้วหลอกพี่ทำไม
โดนใบ
ผมไม่รู้
โดนใบ
ไม่ได้พี่คือผมบอกให้ว่าถ้าคนโดนใบ้อะเขาพิมพ์ก็ไม่ได้ครับพี่ฟุกอันนี้คือโป๊ะสุดๆกดไมค์มาเลยพี่
ทำไม เอ๊ะทำไมมันรู้มากยังไม่ชอบเลยอ่ะเจ๊พี่ไม่ชอบไก่
น้องพี่โดนยิงน้องพี่โดนยิง
เฮ้ยเดี๋ยวน้องพี่อยู่
เดี๋ยว
กับน้องพี่กับพี่เจ
ไม่ใช่
น้องพี่มันรับไม่ได้อะดิมีคนแบบพี่อ่ะพี่ไปละเออกัน
ใช่เหรอพี่ฟุกเหรอ
พี่ฟุกแหละพี่เต้
อุตส่าห์ความสามารถตั้งนานกว่าจะได้รีดเข็นจักระออกมาใช้ ไม่ยุติธรรมเอาความรู้ของคนที่มีอยู่แล้วมาหลอกล่อคนอย่างเรา
พี่ฟุกมัน auto ไหมผมเร็วมาสู้
มันไม่ auto มันหายตัวได้เลย
แล้วพี่ไปกดทำไมอ่ะ
พี่อยากลอง
แล้วพี่เป็นคนกดเหรอ
อยากลอง
ใช่เหรอ
ใช่แล้วน้องพีก็ยิงตัวตายไปแล้วอ่ะน้องพีบอกว่าโอ้กูไม่ไหวว่ะกูไปก่อน
ผมว่าน้องพีไม่ใช่ ผมว่าน่าจะ
มีคนที่รู้โลเท่านั้นแหละ
พี่ฟุกกำลังช่วยกล้าอยู่
จัดเลยละกัน
เดี๋ยวทำไมพี่โปเต้ไม่โหวตอ่ะพี่โปเต้เป็นเดี่ยวเหรอ
อยากเล่นอีกอ่ะอยากเล่นตัวนี้อีก
อ้าว
เหลือ
ผมผู้ชายโยน ผมผู้ชายยิงให้มันโยนจะได้จบๆไป พี่ฟุ๊กพี่ทำอะไรพี่
พี่ไม่รู้พี่ก็อยากหายตัวอีกรอบเหมือนกันแหละพี่งงอ่ะพี่ลองกดดูแม่งสลาย
แต่ตัวพี่มันเฟี้ยวดีกว่าพี่ฟุ๊กเฟี้ยวว่ะ
โคตรเฟี้ยวตัวเนี้ยบอกเลย ชอบมุมกล้องนี้เหรอ เฮ้ยมาแล้วว่ะ ขอชิมหน่อยได้ไหม เฮ้ ขอชิมหน่อยได้ไหม
พี่เกมไหนแผนเล่าล่ะ
ว่าไงพี่ฟุ๊ก
ว่าไงเจม
ของ AFK อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
กลัวพี่หรอ
อ๋อ วอด พี่ฟุ๊กทำอ๋อพี่ฟุ๊กทำ
ไม่ใช่ผมถาม
พี่วอดกล้าพี่วอด
ไม่
กล้าพี่วอดเมื่อกี้พี่เห็นว่ากล้าพี่วอด
คือ
พี่ออกมาบางพันเลย
เดี๋ยวพี่เต้กำลังเปลี่ยนเรื่องเมื่อกี้
ไม่กล้าพี่วอด คือเมื่อกี้ผมทำ quest อยู่กับเอฟแล้วก็เดินมาแล้วอยู่ดีกล้าก็โผล่มาแบบด้วยเป็นควันแบบมาอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวฟังเรื่องของผมคือพี่เบสยืนกับผมกับแพทอยู่ในหมอกแล้วพี่เต้ก็เดินมาปาดแล้วก็เดินกลับไป
น้องแพทเห็นเหรอ
ไม่แล้วประเด็นเลยไอ้ก้ามันยืนอยู่กับผมนะ
ไงโอ้โหเป็นตุเป็นตาขอยืมก็ไม่
พี่เบสมากเลยนะ
เมื่อกี้เปิด
เริ่มมาพี่เบสยังพูดไม่จบแล้วกายก็เกิดเริ่ม
กล้อง
ปวดพี่
คือแบบว่า
เดี๋ยวพี่กาย
กายใจเย็นกล้าพี่หมู
ตอนที่พี่โอเต้ทำ quest อ่ะพี่โอเต้คุยกับใครหรือเปล่า
คุยกับเอฟคุยกับทุกคนถามเอฟดิเอฟเป็นคนบอกไง
ไม่แบบรัดชิงหรือเปล่าพี่เอฟพี่โอเต้รัดชิงหรือเปล่า
รัดชิงมาสมควรเลย
เออว่ะโอเคนั้นพี่เต้
ควรเลยเหรอ
แต่พี่
น้องกล้า
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
ไม่รู้เต้ไปไหน
เราต้องถามว่าเรารัดชิงไม่ใช่กล้าด้วยกล้าอยู่กับพี่อยู่กับพี่ฟุ๊กอยู่กับพี่เจมส์
ข้าม
น้องอยู่นี่
กล้าตอนต้นเกมเลยแบบวินวอล์กเอฟบอกมา
กล้าเจอกับพี่ในบอกอ่ะ
พี่อยู่กับเราพี่ฟุกด้วยว่ะ
ไม่ใช่ พี่เจอกล้าในถ้ำอ่ะแล้วกล้าก็เดิน
พี่ฟุก
โอ้ยไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวแล้วโหวตพี่อาร์มกันทำไมเนี่ยตอนนี้งง
พี่อาร์มแล้วกัน
โหวตไม่ได้พี่โฟสจะคลิปเต้พี่โฟสไปตรงกระทุงเหรอ
ไม่ใช่เป็นนกกระทุง
เป็นชันสูตร
เปียงคุยไม่จบเปียงคุยไม่จบ
โหพี่ฟุก
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไม่โคตร สุด
ของใครพี่
สุดเกิน
ขอไปเรียน้องเต้
เดี๋ยวไม่เป็น
ไม่ใครอะไม่ใครเสียงดังอะ เต้ครับ
พี่ฟุกครับ
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
พี่เบิร์ดทำอะไรครับเนี่ย
พี่เบิร์ดไม่เห็นหรอเมื่อกี้
พี่เบิร์ดทำอะไรครับเนี่ย
โอ้โหเหลือจะเชื่อ
พี่เบิร์ดมานี่พี่เบิร์ดมานี่พี่เบิร์ดมานี่มานี่
บอกแล้วพี่ฟุกไปตรงกระทง
พี่เบิร์ดมานี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมานี่พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดมานี่พี่เบิร์ดมานี่
อย่าตามมาพี่
เบิร์ดมานี่พี่เบิร์ด
ไป
พี่เบิร์ดมานี่พี่อยู่นิ่งๆพี่เบิร์ด พี่อยู่นิ่งๆเนี่ยพี่ดูอะไรพี่อยู่นิ่งพี่เบิร์ด อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆนี่พี่ดูนี่พี่เบิร์ดจะไปไหนดูนี่เพื่อนนี่ ขอชิมหน่อย
ไม่ใช่ไม่
โอ้โห
มีคนตายเพิ่มอีกสองอ่ะ
ก็คือใครไม่อยู่แก๊งเรา
ยืนอยู่กับเราไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นักลั
คือตอนแรกอ่ะไม่ตอนแรกพี่กายอยู่จริงไอ้ก้าออกซ้ายแล้วผม
ป่าเบิร์ดไม่ใช่เหรอ
ไอ้ก้าตอนออกซ้ายได้ยินเสียงกูไหม
ว่าไงครับพี่อาร์ม
มีใครทำ quest ได้พี่เป็ดวะ
แล้วป่าเบิร์ดก็ตุย
ไม่คือตอนแรกที่
พี่เบิร์ดหายไปไหน
ที่บอกก้าไงว่าอย่าไปคนเดียวแล้วก้าออกซ้ายไปแล้วก็ตะโกนหลังตามไปว่า
ไม่เมื่อกี้ก้าอยู่บนซ้ายนะพี่เจอก้าบนซ้ายอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
ไม่แล้วพี่ฟุ๊กพี่เบิร์ดหายไปไหน
ใช่พี่กาย
พี่เบิร์ดเดินแยกกับพี่ไปทางหมอกขวาครับแล้วพี่ก็เดินขึ้นข้างบนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเจอก้า
พี่ฟุกด้วยแหละพี่ฟุกด้วยแหละ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่
เจมขอร้องเจมอย่านัวได้ไหม
ถ้าเกิดว่า
พี่ฟุ๊กกับพี่เป็นไปละ
ไม่ถ้าพี่เป็นกล้าพูดดีๆถ้าพี่เป็นพี่ค้าก้างแต่ต้นเกมแล้วกล้าพูดช่วยพี่บ้างสักครั้งหนึ่งจะเป็นไรไปพูดเรื่องจริงหน่อยน้องรัก
จริงครับพี่ฟุ๊ก
โอ้จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
ไม่
เออโหหัวใจจะวายหมดพี่ปะเนี่ย
แล้ว
แพทน่ารู้ได้ว่ามีใครตุยนะ
ไม่จริงแพทใคร
โอ้คนบริสุทธิ์ต้องตายเท่าไหร่ไม่นะ
อุ้ยพี่ฟุ๊ก
ไม่มีใครฟังพี่อาร์มเลยเมื่อกี้
ผมพยายามจะฟังแล้วแต่เขาเถียงกัน
พี่เอก
เอาละอุ้ย
ไอ้แพทตัวปลอมจริง
แพทตัวปลอมเดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้น
พี่อาร์มเป็นพี่อาร์มเป็น
ใช่เหรอก้า
ไม่ใช่ใช่เดี๋ยว
พี่อาร์มเห็นผมได้ไงก็ไม่รู้ไฟมันดับ
เอาอีกละก้ากู
กล้ารู้แล้วพี่อาร์มหามึงเจอได้ไง
นั่นเด็หาได้ไง
เคยดูการ์ตูนว่ามันมีหุ่น 3D โลโบ
เมื่อกี้น้องพี
ทุกคน
พี่อาร์มเสียบการ์ดไง
เอฟ
น้องพีอยู่ด้วยกันแล้วก้าเป็นคนตก
นี่เธอสุดท้าย
ผมก็แปลกไปวะ
ไม่รู้กูไม่รู้พี่อาร์มเห็น
เหมือนกันแต่ผมว่าพี่พี
พี่อาร์มใส่ night vision อ่ะเนี่ย
ในวิชั่นก็แย่แล้ว
อ้าว
ทำไมไม่มีคนเชื่อผมเลย
ผมว่าผมไปอยู่กับพี่อาร์มดีกว่าเราจะไปสนับสนุนเดย์ผมกับพี่อาร์มน่าสงสารมาก
เย้
ก้าก็ดูเอาว่าพี่ชายของก้าเขาทำอย่างนี้กับเรา
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/ นักลาดไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง3ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน